สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพามาดู 5 ที่นั่งนะคะ สดใหม่เลยของคาทูแฮนศรีนครินทร์เจ้าโตโยต้าโคโรล่าคอร์ส 1.8 ตัวพรีเมียมนะคะไฮบริดด้วยนะคะ ปี 2020 ได้สีขาวมุกเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าตัวนี้มีความสดขนาดไหนของคาทูแฮนศรีนครินทร์ใครมองหา 7 ที่นั่งต้องรีบทักด่วนๆนะคะ เพราะรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่น้อยนะคะ สีเดิมทุกชิ้นเลยทรงสปอร์ต 5 ที่นั่งของคอร์สไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันว่าเจ้าโคโรล่าคอร์ส 1.8 ไฮบริดตัวพรีเมียมปี 2020 ภายในจะสดขนาดไหนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็น 5 ที่นั่งนะ ล้อแม็กล้อแม็กล้อแม็กอันรอย 18 นิ้วนะคะพี่นะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยสำหรับทรงนี้ทรง 5 ที่นั่งของคอร์สไฮบริดนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันว่าภายในของเขาจะสดขนาดไหนวันนี้เปิ้ลพามาดูความสดความใหม่ของเจ้าคอร์สไฮบริด 1.8 ตัวพรีเมียมนี้นะคะ พี่ดูนะคะเบาะเขาทรงสปอร์ตมากๆสีเข้ากับตัวรถมากๆเลยเบาะหนัง น้ำตาลคล้ายๆอมแดงนะคะพี่นะสีนี้หายากมากๆนะดูความสดของเจ้าคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.8 ไฮบริดนะพี่นะ 1.8 ไฮบริดทุกอย่างลงตัวมากๆสำหรับคอร์สคันนี้ใครมองหา 5 ที่นั่งรีบทักเลยนะคะสำหรับตอน 2 เดี๋ยวเรามาดูภายในตอน 2 ว่าวันนี้เปิ้ลนำเสนอความสดความใหม่ของโคโรล่า 1.8 ตัวพรีเมียมนะคะไฮบริดนะ มองหาแล้วต้องรีบทักนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากใช้เงินออกรถ ตัวนี้นะคะเราได้มือหนึ่งมาในราคานะคะมือสองจริงๆนะคะรถไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงหลังตัวนี้ไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวสำหรับตัวไฮบริดคันที่แล้วเราปล่อยไปแล้วนะคะสีเทานะวันนี้เราเข้ามา2คันสีขาวมุกนะเรามาดูความ กว้างนะคะสำหรับ ช่องที่เก็บของ นะคะ เยอะมากค่ะพี่เวลาเราจะเก็บของอะไรนี่สัมภาระนี่อัดเข้าไปได้เต็มที่เลยสำหรับคอร์สคันนี้นะ เดี๋ยวเปิ้ลฝากคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ด้วยนะสำหรับ Corolla Cross ตัวไฮบริดเครื่อง 1.8 คันนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดจัดได้ไม่ยุ่งยากนะคะ เรามีสถาบันการเงินมากกว่า 10 สถาบันการเงิน รองรับในการจัดไฟแนนซ์ ออกรถฟรีดาวน์สำหรับเจ้าคอร์สฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับเจ้าคอร์สคันนี้เปิ้ลฝากเบอร์เปิ้ลด้วยนะคะ 085 905 4227 085 905 4227 ใครที่สนใจรีบทักด่วนๆใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ วันนี้เปิ้ลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ